ไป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  อ้าวอ้าวพี่ติ๊กยกล้อว่ะยกล้อว่ะ มันยกด้วยนี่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 ติ๊กยายาติ๊กยายา ติ๊กยา ยา รถกันนะครับทุกคน
บักติ๊กนี่หว่า
พี่ติ๊กซิ่งสั่งตายแล้ว
เอาบ่แม่น แล้วมันเฮ็ดจั่งใดวะยกล้อส่ายไปส่ายมานี่
มันน่าจะถ่ายปัด
มันเองมันเหยียบเกาะกลางแล้วมันปัดไปเลย
อ๋อ
เฮ้ยกูแต่งรถแล้วเหลือเงินอีก
เอ๊ะ
1,400 เหลืออีก
รหัสพร้อมได้สัว
เดี๋ยวแต่งรถหม้องใด
1,200เดี๋ยวครับ แต่งก่อนแต่งรถได้ปั๊ม
แต่งรถหม้องใด
เฮ้ยใส่ปีกได้ไอสัตว์ปีก 1,300ปีกนก
ไสวะ
ปีกมีปีกกีฬาปีกนกต้มแล้วก็4ปีก เอากู4ปีกเลย เอาเดี๋ยวกัน1,200ดีกว่าลืม มึงเจอฟีโนเป็นฟีโนไอสัตว์ คาวาซากิทรงเซ็ง
เดี๋ยวไปพร้อมออกทริปไป
ได้ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว <laughs> รถเป็นติ๊กอีกแล้ว เหี้ยรถเรามันทรงเซ็งอีกวะ มึงรถกูไรเบาถอดกาบว่าสิเปลี่ยนเงินมาพ่อเขาจะยึด เห็นไหม
มาพร้อมไป
กูคุยเลยหาคุยก่อน
แต่งรถอยู่
เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวรถผมกันก่อนนะครับทุกคน เฮ้ยเอา โคตรแรงล้ำรถเจ้าของ ไอ้เหี้ยไปติ๊กไอ้โคตร คนแว่นอะ นี่ครับคุณผู้ชมรถผมนะครับก็จะเป็นคาวาซากินินจา300นะครับซึ่ง มันก็จะไม่ค่อยสมประกอบหน่อยนะผมว่าเอาไปเปลี่ยนชุดสีนะครับแต่ว่า ไม่มีเงินนะครับร้านเขาเลยไม่เปลี่ยนให้นะเขายึดไปด้วยนะทุกคน เดี๋ยวนี้เราจะไปออกทริปกันนะครับเดี๋ยวเราดูเพื่อนผมก่อนนะเพื่อนผมกำลังจูนรถอยู่ทุกคน เดี๋ยวเพื่อนผมหายไปไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ครับเพื่อนผมมาแล้ว เฮียเพื่อนผมเป็นโคตรเปรี้ยวเลยวะ เดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกคนนึงก่อนนะครับมันยังไม่ครบตี้
พร้อมมื้อนี้บ่
ยัง เฮีย <laughs> เฮียรถไปคุยไม่ขวดไม่เอา <laughs> ติ๊กอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยรถไม่หลุดอินโดไอ้สัส
เหี้ย เหลือแต่ใส่ไอ้ช่องเก็บของอะ
ไปออกทริปออกทริปภูทับบู้
เข้าเมืองกันว่าเฮาบัดนี้
ดูครับพี่
เขาเมืองเขาเมืองเขาเมือง ไปครับเราจะเข้าเมืองกันนะครับทุกคน ไป อ้าวพี่ติ๊กยกล้อว่ะยกล้อว่ะ มันยกด้วยนี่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 ติ๊กยายาติ๊กยายา ติ๊กยา ยา โอเค ติ๊กอีกแล้ว
ไปแบบที่ไปดีๆแล้วแม่งบ่ยกแล้วยกบ่ได้วะมันสะบัดว่ะ รถกูคือบ่ไปวะ
เออ เออ
อ้าวอย่าบอกนะว่า
เออ
เดี๋ยวกลับไปรับเพื่อนก่อนนะทุกคน
อ้าวสวัสดี ว่าไงเพื่อน
ให้แต่งรถเราเงินแม่งบวกหลายก็ว่าจากเทียละบาทเป็นเทียละ4 บาท
กูแต่งเงินบ่ได้วะแต่งจั่งใดวะ
กูว่า กู
มา
รถตำกู
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่เร็ว
แต่งเงินตรงไหนวะ
อันนี้ก่อน ไปคุยปะ
เฮ้ยป๋องกดรถเกียร์ไหนวะ
มันบ่แม่นเกียร์อันเนี้ย แต่ถ้านี่มันเป็น QE อ่ะ
คือบ่รถให้วะ เอ้าเดี๋ยว ป๋อง
เออ
มอไซค์กูไปเอง ฝากขี่มาเลยสิ
โอ้ แต่มึงอยากใส่เกียร์เองอ่ะมึงต้องกดชิปพร้อมเพราะชิปมันเป็นคลัตช์กำคลัตช์แล้วจังใส่ QE QE
ลองมึงวะ
โคตรยาก ไปติ๊ก
กดชิป กดชิปแล้วก็ใส่ E
แวน E ไปเกียร์หน้า
เอาดอกเท้ากดชิปไว้ไป
กดชิปไปเป็นคลัตช์มันเร่งบ่ไป
ดูแล้วจำ ไม่จำไม่ได้
มากูแซงว่ะเอาคุยตกรถ มาตามมาเด้อรถมึงแรงเยอะกูเบิ่งบักติ๊กก็เหมือนจะถึกรถเหยียบอีกใช่ไหม
รถไหลรถไหล
คุยได้ตาย
บ่ตายบ่ตาย
บ่ตายบ่ตาย ตกรถได้เลย
เขาขึ้นไปทางด่วนบ่ติ๊ก อ๋อทางด่วนมันลงหนีคือเก่านี่บ่
จุดกลับรถได้ซิ
รถกูคัดลื่น เฮ้ยมาแล้ว ไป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 
Go go
โกโก้โก้ ดูรถหลังด้วยนะครับทุกคนระวังโดนสุย เฮ้ยทำไมเรารถช้าจังวะทุกคน เดี๋ยวรอรอบก่อน
มีอุ้มเอ้า เอ้า
ไม่ตาย
ผมโดนตุยตูด
เฮ้ยพี่ติ๊ก
นี่ป๋องขนาดกูยกล้อเด้
ไม่ยกครับเราขับขี่ความปลอดภัย สักหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวเราถามมาคุยก่อน
เนี่ยว่าออกตัวรู้สึกกระต่ายไหม
อุ้ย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 
<laughs>
รถไหมกูรู้แล้วแต่เขาอยากรอดที่จั่งไหนเว้ย กระโดด
สวัสดีครับ เออว่ะ
แต่รถมันจะไปตำเขากระโดดออกแบบปั๊บไปสิเลย
แม่นๆๆ
ไป ไปตามหาพี่ติ๊กกันครับมา
ติด นี่ล่ะ
ไป รถกูรอบว่าจัดปานไหนอะ
มึงซื้อรถคันใหม่กูให้ รอดอย่าบ่สะบัดกะดอก
ฮาเล่ฮาเล่
มันยกได้บ่ สะพานนี่อาถรรพ์นี่เขาทันข้ามสะพานจักเที่ย
เฮ้ยแซงคุยแล้วเว้ยรอบมารอบมา นี่230 260 226
เย้ กูเปลี่ยนเกียร์ทันได้เป็นอยู่นี่
บ่ต้องเปลี่ยนดอกให้มันเปลี่ยนให้เองเฮาแค่กด W ซื่อๆ ใส่ว่าไอติ๊กเด้ เบรก ABS
ไปบ่คุยวะ
คุยท่านมา
ป๋องรถมาเด้อป๋องป๋องป๋อง
นี่แต่พ่อรถอะโดดออก
ไป
เดี๋ยวหมุนก่อน
ไปชูไป
ไป เย้พี่ติ๊กไปแล้วอะระวังรถหลังเด้อ
ยกล้อ เอ๊ะ
ระวังเด้อขี่ดีๆเอ้า บักติ๊กบักคุยไปแล้ว
เยอะว่าเถอะ
เอาชนสะพานตายเลยเนี่ย เดี๋ยว
จอด
ไปก่อนเลยก็ได้
ไปเดี๋ยวเขาเมืองไปพอกันก็ได้
มันออกนอกเมืองแล้วเนี่ย
มันมีเข้าเมืองพร้อม
บอขี่ไปเรื่อยมันอาจจะมีเมืองอยู่น่าจะเจอปั๊มน้ำมันอยู่อะคิดว่า แต่บักติ๊กว่า อันนี้ก็ ไอ้เหี้ย
โอ้รถกูเอาอีกแล้ว
บักติ๊กเฮ้ยฮึบปั๊บ บักติ๊กก็คนอันตรายเลยเหรอ
ของกูว่ากูต้องไปไหมวะ
อ้าว ไปแล้วเหมือน
บอกป๋องโดดเดี่ยวผู้เดียวแล้วอ๋อ
ว่าไปแล้ว โกโก้
รถมา
โดดออก อย่าบอกนะว่า พี่นึกว่าจะทำสิ่งนั้นน่ะ
บ่ ลงว่าขึ้นแล้ววะเนี่ย มันบอกคุยเป็นละริวละริวเลยว่ะ
โดยคุยกดแรกอ่ะนี่รถกูรอบมาแล้ว ขี่น้ำด่าพิติกดีกว่า
เฮ้ยเข้าอุโมงค์ว่ะ
มันจะมีคอนเทนต์ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยมันมีโค้งหักศอกด้วยระวัง
ต้องไปเปลี่ยนรถสิบล้อแล้วมันต้องไปเปลี่ยน
เออ
เฮ้ยกูโดดออกกันกูยัน
สวัสดี
ไอ้เหี้ยกูเสียวสัตว์กลัวกูโดดออกเลย ไม่รักรถ
มามาสิยกล้อกายกรรมโชว์แล้ว
จัดไปครับ มันจะเป็นการเฮ้ยติ๊กรถ วิ่งเกือบ
มามา
มาครับทุกคน
เอ้ ยมองพี่หมอ
เรา จะไปขี่รถกันนะครับทุกคน เฮ้ย พี่ติ๊กกูเอาอีกแล้วเฮียพี่ติ๊ก
เหี้ยมันเฮ็ดจั่งใดวะ
สัตว์กลัวไอ้ติ๊กมายัง เติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนน้ำมันกูหมด
ยัง รถมา
โหลดออก เติมน้ำมันครับเอา95เต็มถังไปเติมเราเติมเต็มถังเต็มถังโก้โก้ไปหอดเชียงใหม่อ่ะตอนนี้
คุยมา
ขับรถระวังกันด้วยนะครับทุกคน เย็ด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  รถ G R3 R34 ตั้มด่ามึง R34 ตั้มด่ามึงอยู่ มึงเห็น เราคุย ติ๊กเห็น R34 น้ำด่ามึงมาเท่า
เอ้า
เห็น
ระวังเด้อ
ชิบหายแล้วกูติดบั๊ก
กลัวแบบ
กูติดบั๊กว่ะ
เฮ้ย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 
ต้องมาไหม ป้าป๋องเข้าเดินทริปกลับพอดีป้าป๋อง
เดี๋ยวได้
เอ้า
ว่า
กูตาย
ฮะ ไปคนเดียวเดียน
รถสไลด์ตายว่างั้นเหี้ย ตายมามาตายตายไม่เหมือนโดนเห็นไหม นี่จะ300จักบาทละ5,000เนาะ ผู้ใดมีเงินให้ยืมแหน่
บ่มีมี2,000แต่งรถดีกว่า มันแต่ง
ว่าสิเก็บเงินฮอด10,000ไปซื้อ
เฮ้ย
โตข้างใน
ตีมันไปน้ำกันได้อะ แต่งรถก่อนแต่งรถก่อน
มัน ของกูมันแต่งล้อแต่งหยังบ่ได้แล้วแหม
เดี๋ยวมันสุดอ่ะดิ
สุดแล้ว ไฟเสียเงากระจกเงา
คือหยังวะ ปล่อยด่วนสีแดงคือหยังวะ50 บาทซื้อเลยถือดี เดี๋ยวแต่งรถใหม่ก่อนมันซื้อหลายๆอันก็ได้นี่หว่า อยากเปลี่ยนล้อไหมฮะ ท่อแรงแล้ว ไอเสียกระจกเงา
เกมหนึ่งอยู่ด้วยเทียสมจริงที่ว่าเขาพากันไปเล่นตะกี้ไหม ไอ้รถสองจังหวะจังหวะรถอิหยัง
อ๋อ อ๋อ ขี่ไปแข่งกันแล้วบักดาว
เออ เฮ้ย ตาม ZX10 เขาวะ
อ๋อ ไปบ่ขัดเกมมัน ใส่บักติ๊กเอาเขียวๆนั่นติ ติ๊กอยู่ไสนี่
เปลี่ยนแต่งอยู่
อันติอ๋อโอเค
ไอ้จานนี่คือหยังวะ
บ่รู้คือกัน
เหยียบไอ้หญ้าอยู่เกาะกลางสะบัด
<laughs> อ้ายจอดรถดีกว่าพักรถพักรถ โย what's up man โยมึงเอารถสิตามกูบ่
บ่แน่ว่ะแต่รถมันมาไวเด้
แม่งรถเกมนี้บ่คิดสิเบรกเลยติวะ ไอสัตว์บ่คิดสิเบรก
บ่รู้ว่ะอยู่ดีๆก็สปอนมา
บ่คิดสิเบรกอีหลี
อยู่ไสนี่อยู่สะพานบ่
แม่นอยู่หม้องเก่า
อยู่หม้องมึงตาย
<laughs> นี่เด้เพื่อนมาเหรอ เหรอเหี้ยพี่ติ๊กมาแล้ววะ มา
นำเลยนำเลย
ไปเลยครับท่านหัวหน้า
ล้อยกล้อ
เนี่ย
อืมอืม
ไป ไอ้เหี้ยติ๊กเอาแล้ววะ เอาแล้วพี่ติ๊กกูเอาแล้ว ไอ้เหี้ยติ๊กเป็ดปัดซ้ายปัดขวา
เหี้ย
เอาไป
เออ
ผู้ใดไปใส่ เอาอีกแล้ว
มันคิดนี่ว่า
รถข้ามเลนว่ะ
เออรถจิ๊บก็ตัดหน้า
เป็นหนึ่ง แต่งท่อนำพอดีว่ะ
กลับไปหาติ๊กไปคุย